แกดูคนนี้ดิหล่อมากเลยอ่ะ
เออหล่อจริงเฮ้ยแกรู้ป่าวว่ามีเด็กใหม่เข้ามาโรงเรียนเรากลางเทอมไปด้วยแหละ
จริงเหรอ
เออดี
โรงเรียนเราอ่ะเข้ากลางเทอมได้ที่ไหนแล้วกว่าจะสอบเข้านะยากจะตาย
แล้วเขาได้ยินมาด้วยนะว่าไม่ต้องสอบเข้าด้วยนะแก
ฮะเป็นใครกันนะทำไมถึงมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นขนาดนี้อ่ะ
อืม
เอ้ยนี่พูดถึงไอ้เด็กใหม่ชื่อเจมส์ใช่ป่าวะ
เออ
มันเป็นหลานครูใหญ่นะเว้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
โหหลานครูใหญ่เลยเหรอ โอ้เล่นใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยแก เจมส์มานี่หน่อยดิ
เอ้า ดีเลยตายยาก
มีอะไรเหรอ
ป่าหรอกมานั่งด้วยกัน
โอเคครับ
ก็เขาเห็นว่าเจมส์อะเป็นเด็กใหม่ยังไม่ค่อยมีเพื่อนเขาเข้าใจนะเจมส์เออมีอะไรอะก็คุยกันได้
อืม
อืม
การบ้านอังกฤษเหรอ
อืมเจมยังไม่ทำเหรอ
เออลืมอ่ะ
เอามาให้จินนี่ทำให้ดิ
อ่ะ
อะไรกันจินนี่แค่นี้ทำให้เพื่อนไม่ได้ใช่ไหมที่ตอนเธอออกไปเที่ยวกับผู้ชายอ่ะเราออกเงินให้อ่ะเรายังไม่บ่นเลยนะอ่ะเขียนเร็ว
เออแล้วลายมือเหมือนกันหมดอย่างนี้ครูก็ไม่จับได้เหรอ
ไม่หรอกคนเนี้ยนักก๊อปปี้อันดับหนึ่งไม่ว่าใครจะลายมือแบบไหนนะก็ก๊อปได้เนียนหมดแหละเร็วๆสิจินนี่โรงเรียนจะเข้าแล้ว
เออนะเสร็จแล้วเนี่ย
ดูดิ กลุ่มนู้นเด็กใหม่เข้ามาอีกแล้วอ่ะ อีกไม่นานนะเจคงได้ใส่กับพวกนั้นแน่ๆเลย
แล้วยังใช้จินนี่ลอกงานอีกนะไม่เข้าใจจริงๆตัวเองก็ฉลาดเรียนดีแต่ทำไมไปอยู่กลุ่มนั้น โดนใช้งานบ่อย
ไปบอกครูกันไหม
ไป เสร็จแล้ว เฮ้ยเรียนเข้าพอดีเลยปะ
เออปะปะ
ป้าเร็ว เนี่ยเจมส์อย่าไปคบกับกลุ่มนั้นนะเรียนก็ไม่เก่งนิสัยก็ไม่ดี
อ๋อ ได้ได้
นักเรียนเตรียม นักเรียนกราบ
สวัสดี
สวัสดีครับครูอ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ครูก็มีเรื่องสำคัญนะที่จะได้มาแจ้งให้กับพวกเราทราบ เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นประเพณีเลยนะลูกนะ ทุกปีนักเรียนชั้นม หก ของเราจะต้องลงสมัครเป็นประธานของนักเรียน และก็เป็นตัวแทนในการจัดตั้งสภานักเรียนครับ แล้วก็การที่เราจัดตั้งสภานักเรียนนี้นะครับ เราก็จะได้มีส่วนในการกำหนดนโยบายต่างๆ ที่จะนำไปช่วยในการพัฒนาโรงเรียนของเรา ที่สำคัญก็คือเป็นการส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยปลูกฝังให้แก่น้องๆของเราทุกคนครับ ก็สำหรับนักเรียนคนไหนที่สนใจนะครับ ก็มาสมัครได้ที่ครู โดยครูจะขอแบ่งอย่างนี้นะครับว่าให้เราแบ่งเป็นสองพรรคนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็ไปสมัครกับครูได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามครูได้ ครูก็คงมีเรื่องแจ้งสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ
นักเรียนเตรียม นักเรียนกราบ
ขอบคุณครับอาจารย์
Stand up, please.
Good morning, teachers.
Good morning, everyone. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Very well, thank you. Sit down, please.
Thank you, teacher.
Okay, please submit your homework. Mm, very good, Pinky.
Thank you.
You and your friend always do your best.
Thank you.
Miss Sarah.
Yes?
Please check their handwriting carefully.
Mm?
They are all the same. I think they are cheating.
What? I don't believe it. Let me see their work again. Mm, that's fine. Now I will check your work. Gail, it isn't as creative as Pinky's. You grow up, you and your friend are, have already matured, and everyone in class are friends. Are you jealous of them?
That's okay, Miss Sarah. I know that Gail and her friends don't like us, but we aren't going to worry anyway.
It's good, Pinky. Okay, it is better to forgive and forget.
เมื่อกี้เธอว่าใครลายมืออะไร เธอรู้อะไรมา
ฮะ ก็รู้ความจริงไง ความจริงที่เธอไม่ได้ทำด้วยตัวเองอ่ะเธอให้จินนี่เป็นคนทำให้อ่ะ
ไหนอะหลักฐาน ลายมือก็ต่างกัน ดูดิ
หลอกคนอื่นอ่ะ หลอกได้ แต่อย่าหลอกตัวเองเลย เธอทำแบบเนี้ยสักวันหนึ่งเธอจะไม่มีเพื่อนคบ รู้ไว้ด้วยคนขี้โกงอ่ะ สักวันหนึ่งจะไม่มีใครเอา
อ้าวพูดงี้หมายความว่าไงอะงั้นมาลองดูไหมว่าทำตัวแบบพวกเธออะหรือทำตัวแบบพวกเราอะใครจะมีคนชอบมากกว่ากัน
ได้ เอาสิ
ได้ งั้นพวกเราอะมาแข่งกันลงประธานนักเรียนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครูมาแล้วครูมาแล้วครูมาแล้ว
ครูคะหนูขอสมัครเลือกตั้งด้วยนะคะ หนูขอเบอร์หนึ่งนะคะเพราะหนูมาสมัครก่อนค่ะ
โอ้ดีเลยทีเดียวได้สิได้เลย
ด้วยค่ะเอาเบอร์สองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออครูรู้สึกดีมากเลยนะเนี่ยที่พวกเธออะให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้ครูเห็นนะว่าพวกเธอเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงนะคิดว่าจะทำให้การจัดกิจกรรมเลือกตั้งในปีนี้ของเราเนี่ยน่าสนใจแล้วก็มีสีสันมากเลยทีเดียว และที่สำคัญนะจะช่วยกระตุ้นความรักประชาธิปไตยให้แก่น้องๆด้วยอืมดีจริงๆดีจริงๆ
เฮ้ยทุกคนพรรคเราชื่ออะไร
ก็เอาแบบชื่อที่มันแบบโดดเด่นที่สุดอะแล้วก็แบบพอคนอื่นได้ยินแล้วลืมชื่อกลุ่มนั้นไปเลยอะ
โอ้ไม่เท่าไหร่เลย
โดดเด่นเนาะแสงสว่างจลัดจลัด
จลัดฟ้า เออว่ะจลัดฟ้าเหรอถ้าเอามารวมกับชื่อโรงเรียนเราก็จะเป็นพิพัฒน์จลัดฟ้าใช่ป่ะ
ใช้ได้ใช้ได้โดน
ดูหล่อขึ้นมาเลย
เด็ด
ถ้าเราอยากชนะกลุ่มนั้นนะเว้ยเราก็ต้องคิดนโยบายที่แบบ
สวิช
เอาใจรุ่นน้องอ่ะ
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็แบบมีคอนเสิร์ต แบบมีลำโพงเต็มโรงเรียนไปเลยนะ แล้วก็เวทีแบบกว้างๆ แล้วเสร็จแล้วก็แบบจ้างดาราเกาหลีอย่างเช่นบิ๊กแบง
โอ้ยไม่ค่อยจะเวอร์สักเท่าไหร่เลยนะคุณเธอแหม
เฮ้ย แต่ว่าครูจะให้เราจัดคอนเสิร์ตในโรงเรียนเนาะ
อย่าลืมสิ เราหลานใคร เรื่องแค่นี้ขอป้าได้
ใช่
เออแม่งเจ๋งว่ะเจมส์นี่ถ้าสมมติเราขอแบบทำสนามกีฬาในร่มแล้วก็มีฟิตเนสบริการนี่ถ้าจะดีเนาะ
เฮ้ยก็ดีนะ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ เราก็โดดเรียนได้นี่
ที่โดดเรียนใหม่
เออสุดยอด
สรุปเอาชื่อพรรคพิงพัฒน์นั่นแหละ ฟังกระชับแล้วก็ติดหูดีด้วย
เราก็ว่าดีนะ แล้วแก้วมีอะไรไหม
นโยบายของพรรคเราอ่ะ โครงการอ่ะเป็นโครงการที่ติวให้น้อง
ยังไง
คือมันจะเป็นแบบให้พี่อ่ะเป็นอาสาสมัคร แล้วก็มาช่วยติวให้น้องๆตอนเย็น แบบเนี้ยมันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเรียนกับวิชาด้วย เออ
เราก็ว่าดีนะ แล้วก็เราว่าพรรคเราเนี่ยมุ่งเน้นไปทางด้านกีฬาด้วยก็ดีนะ เพราะว่าพวกผู้ชายอย่างอย่างเราเราอย่างเงี้ยก็ชอบเล่นกีฬาใช่ไหมล่ะ เราก็สร้างทีมฟุตบอลออกมาเลยแบบจริงจังอ่ะ แล้วเราก็เอาไปแข่งที่อื่น มันจะได้ชื่อเสียงด้วย ใช่ไหมเรา
เป็นความคิดที่ดีเลยบูม แต่ว่าสมาชิกเราน้อยไปเราต้องไปหาเพื่อนมาช่วยพรรค ไปกันเถอะ พิมพ์พิมพ์ไปช่วยพรรคเราหน่อยได้ไหมพรรคเรามีแค่สามคนอยู่เลย
ไม่เอาอ่ะเขาขอเป็นกลางดีกว่า ไม่อยากมีเรื่องกับพวกนั้น แต่ว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะเลือกพรรควิวแล้วนะ
ฟอสฟอสมาอยู่พรรคเราหน่อยได้ไหมเราต้องการคนเพิ่มจะได้ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน
อืมโทษทีนะเราไม่อยากเหนื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก ถึงเราจะมีกันแค่สามคนนะ แต่เราก็จะสู้ให้รู้ว่าความถูกต้องอ่ะแม้เพียงน้อยนิดก็ชนะผู้ที่โกงได้
น้องๆ คะ นี่อย่าลืมเลือกพรรคพี่นะ พิงคลาจรัสฟ้า รับรองพรรคพี่อ่ะมีนโยบายเด็ดๆเพียบเลย
ใช่แล้วน้องแล้วก็น้องไม่ต้องไปเลือกพรรคนั้นหรอกนะ คนก็น้อยทำงานก็ลอกการบ้านกันแถมตอนทำข้อสอบยังเอาโพยเข้าไปเลย
พี่รู้อยู่แล้วแหละว่าน้องๆคงไม่อยากเลือกคนที่โกงมาบริหารโรงเรียนเราหรอกใช่ไหม
ใช่ปะล่ะ ถ้ายังไงนะ เดี๋ยวพี่ฝากน้องๆอ่ะช่วยไปแบบบอกเพื่อนอะไรเนี่ยให้เลือกพรรคพวกพี่ให้หน่อยนะ
เออเนี่ยเดี๋ยวถ้าพรรคพี่ได้นะพี่จัดปาร์ตี้สระน้ำแบบมีขนมมีเพลงแล้วก็เอาเวลาเรียนเนี่ยไปสนุกกันดีป่ะเออแต่ตอนเนี้ย น้องอ่ะ เอาเงินเนี้ยไปซื้อขนมแบ่งกันกินนะ โอเคครับยังไงก็ฝากพรรคพี่ด้วยนะครับ
ฝากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
ผมไม่เลือกพี่หรอก ผมไม่ชอบคนเรียนไม่เก่งและขี้โกงด้วย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นนะทำไมน้องพูดกับเราอย่างเงี้ย
เพราะว่านะ ฝีมือของพวกนั้นแน่เลย ไปบอกครูกันดีไหมแบบนี้เราแย่แน่เลยอะ
สำหรับเรื่องนี้นะครับ ครูจะช่วยได้เนี่ยครูจะต้องวางตัวเป็นกลาง แต่ถ้าหากว่าจะให้ครูช่วย มันก็จะต้องเป็นเรื่องในส่วนของการอธิบายให้ข้อคิดกันละกัน แต่ในสำหรับของพวกเรา ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องแล้วมันก็ดีแล้วเนี่ย ก็ให้เรามั่นใจแล้วก็ทำต่อไป แต่ในส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งเดี๋ยวครูจะเรียกให้เขามาคุยกับครูกันละกันเนาะ อ่าเข้ามากันพอดีเลยทีเดียว ครูก็มีเรื่องอยากจะสอบถามพวกเรานะ ว่าในกลุ่มของพวกเราเนี่ยมีการทุจริตในการหาเสียงหรือเปล่า เพราะครูได้ยินมาน่ะ
คุณครูคะ คุณครูก็รู้ไม่ใช่เหรอคะว่ากลุ่มนั้นเขาไม่ชอบพวกเราแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะใส่ร้ายเราไงเขาก็ไม่มีหลักฐาน
อีกอย่างนะคะเจนนี่ว่าการหาเสียงอะเป็นหน้าที่ของแต่ละพรรค อีกอย่างพวกเราก็ไม่ได้ซื้อเสียงด้วย พวกเราแค่รู้ว่าน้องก็ชอบอะไรน้องก็ต้องการอะไรก็เท่านั้นเอง
เอาละถ้าพวกเราบอกว่าไม่มีการทุจริตในการหาเสียง ครูก็ไม่ว่าอะไร แต่ก็อยากจะบอกไว้ว่า ถ้าหากว่ามีการทุจริตในการหาเสียงเนี่ย มันก็จะเป็นการทำลายโรงเรียนของเรา และที่สำคัญเป็นการทำลายในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่เราอยากจะปลูกฝังให้กับน้องๆในโรงเรียนของเราด้วย ครูก็ขอนะว่าให้ ทำที่ถูกต้องก็แล้วกัน นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเอ่อวันนี้พี่ก็มาจากพรรคพิงครัตน์นะครับผมมาเตรียมมา ทำการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการ เลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยของโรงเรียนนะคะ พี่ก็อยากจะให้ความรู้น้องๆก่อน ว่า บ้านเมืองของเราเนี่ยก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเลือกตั้งคือการเลือกคนดี แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคนดีเป็นยังไง
น้องก็ดูจากพฤติกรรมที่ว่าถ้าเขายอมเงินเอามาซื้อเสียงเรา ในอนาคตถ้าเขาได้เป็นเขาก็ย่อมตั้งใจที่จะกอบโกยเงินให้ได้มากเป็นทวีคูณ ถูกต้องไหมคะ
สำหรับการเลือกตั้งสภานักเรียนของเราในปีการศึกษานี้ก็ได้รับผลออกมาแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ พรรคพิงครัตจรัสฟ้าด้วยนะครับที่สามารถจะ ชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งก็เป็นผลอันมาจากการที่พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจกันนะในการที่จะหาเสียงนะแล้วก็ชูประเด็นจนเป็นที่ชนะใจของน้องๆแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นสภานักเรียนในปีนี้ครูก็ฝากให้พวกเราได้ทำหน้าที่ของการเป็นสภานักเรียนช่วยพัฒนาโรงเรียนของเราให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับฝากด้วยนะครับ ว่าไม่ควรจะทุจริตในการซื้อเสียง
คนหนึ่งบอกว่า
ก็นะฝีมือของพวกนั้นแน่ๆเลย บอกกูเถอะเราเล่นแน่